พยายามจะไปหยอกกันนะสองเชือกนี้
19 20ตอนนี้ขายได้20ถ้วยนะครับ
กำไรเยอะเลยฮะ นี่สุดย ไว้ทำไมเอาไว้ให้ลูกให้หลานตัว ให้ลูกให้หลานตัวเนาะ
เอาเจ้าของนี่ล่ะ
เอาให้ของเลย ยาย คุณยายทำไมหน้าตาจริงจังจังเลย ไหนบอกว่า
ทำของขาย
หลานสะใภ้จะมารับอยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวบ่ายเขาก็มาหับ
ทำไมเขาบ่าย อ๋อเขาจะมารับตอนบ่ายใช่ไหม
ต้องทำไว้ให้ตาขาย
ฮะ
ทำไว้เขาให้ขาย
อ๋อ ขยันมากเลยบ้านนี้นี่
ขยันแหละนี่เนาะ ยายก็อยากได้เงิน
โอ้โหโอ้โหเอาไปทำอะไรตังค์แก่แล้ว ฮะ เอาไปทำอะไร ฮะ
เอาไว้หลวงพ่อเกิด
ให้หลวงพ่อเกิดอยู่ไหนหลวงพ่อเกิด
หลวงพ่อตายแล้ว
ฮะ ฮะคุณยาย ไว้ทำไมเอาไว้ให้ลูกให้หลานตัว ให้ลูกให้หลานตัวเนาะ
เอาเจ้าของนี่ล่ะ
เอาให้ของเลย เรียกแต่อะไรแต่ลูกแต่หลาน คุณตาล่ะ เอาทำไว้ให้หลานไหม
อะไรครับ
ทำให้หลานไหม
เอา ก็ จะให้ใครถ้าไม่ให้หลานจะมีที่ไหนลูกก็ไม่มีใครไม่เอาให้หลาน
ฮะ
หลานให้หลานให้เลนให้ร้อนไปงั้นแล้วแล้วแต่ ให้หลวงพ่อบ้างนะ
ให้หลวงพ่อบ้าง
ให้แม่ชีบ้างอะไรเงี้ย ทำบุญบ้างอะไรบ้างอะไร ให้ตัวเองบ้างให้หมอบ้างให้หมอด้วยให้หมอ ให้หมอด้วยให้ยาด้วยอะไรสารพัดนะ
ป่วยเจ็บป่วย
เจ็บป่วย
โอ้
เดี๋ยวไปหาหมอ
ไปแล้วครับไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยมันใส่นางเทียมมาหรอก อร่อยไหมครับ
อร่อย
โอ้โห
ใส่ได้ไหม
ขาบ่ว่างใส่เกลืออยู่
ถังขยะซื้อมาให้เลยใช่
เอาคุณเอาไปไหนอ่ะ
ก้านเล็กๆมาทำถังขยะ ไว้ทิ้งมานั้นไง
ยังไม่เรียบร้อยครับหลายๆอย่าง มาทีละวันละนิดวันละนิดวันละหน่อยดูแม่ค้าเราแอบเบลอะ วันนี้รู้สึกว่าจะเหงื่อแตกนะครับเพราะอะไรรู้ไหม
ห่อน
อายความร้อนขึ้นตรงนี้
ห่อนแห้ง งานพัดลมต้องเข้าแล้วนะคะ
เมียทำนะครับเมียทำผัวไลฟ์สดอยู่ตรงนู้นครับแม่
ไลฟ์สดเหมือนกัน
แท็กทีมเลยเกิน
ช่วยกันทำมาหากิน
ร้านเนี่ย นี่เจ้าของร้าน
มันจะข้าไปยางสั่งยังวะ
พอเขาบอกปีมาบางหัน
เจ้าของร้านเจ้าของร้าน เอาเป็นไงล่ะ
นับบ้าผู้ใดมากก็นับไปว่า
ล่ะบางใด ไม่ได้ว่าหยัง ไม่ได้ว่าหยัง เมื่อย ตื่นมาก็จัดร้านเลย
มันใครรู้ไอ้มาเอาเป็น
มาจัดร้านเลยโอ้โห ว้าย ว้าย เรามาดูเพจสุดฮอตของเรา บัวบาน เอาพี่ลีนี่ พี่ลีขี่รถผ่านต้องไปตามพี่ลีมากินก๋วยเตี๋ยวแล้ววันนี้นี่ บานสวัสดีครับบัวบาน บานลูก ไปไหนพ่อเสีย อดีดีดิอดีดีดิอดีดีดิ อาขี่ด้วยนะ เดี๋ยวดู ชื่นใจครับ เดี๋ยวพ่อจะไปเอาหญ้านะลูกวันนี้ จะไปเอาหญ้ามาปลูก18 ไร่นะจ๊ะลูก ใกล้เขาแหลงซาน ปลูกให้ลูกๆกิน ใช้เวลา2 เดือนแล้วในการจะตัดได้เนี่ย ช้างช้างหน้าทอง จะดื้อหลาย โอเคบออีหลา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ กินแล้ววันอ้อวันนี้เอา
กินมาแล้วครับ
ทั้ง FC ทั้งลูกอีกให้ละลูกไม่ใช่เหรอ
ลูกไปขายก๋วยเตี๋ยวแล้ว
โอ้ เกี่ยวทั้งกินทั้งเบิงไปพี่น้อง รู้สึกว่าบาแสนคูณนี่สิรู้ข่าวดีรู้ข่าวก่อนเพื่อนเลย
รู้ก่อนเพื่อนครับ
กินฟรีเกือบทุกวันเลยนะครับ
ฟรีทุกวัน วันที่ 1วันเกิดอีก
สุดยอด
วันเกิด FC 100ถ้วยอีก
ถือว่าสิ่งที่ไปเติมอะไร
แมว
มักผสมสม
ชอบเปรี้ยวครับ
นี่คือ เฉิมกำลังเช็คกันนี่อยู่นะครับ วันนี้ลงทุนไปกี่บาทแล้ว
ฟรีไปแล้วนะครับ จาก 28ถ้วยนะครับ
ฟรีไปแล้ว
15นะครับ 16 13 14 15 16 17 18 19 20ตอนนี้ขายได้20ถ้วยนะครับ
ได้เยอะเลย เยอะเลยใช่ไหมเยอะ กำไรเยอะเลยฮะ 20ถ้วย
ขาย
20 ถ้วย
21 นะครับ
ขายน้ำได้นะ
ใช่ครับผม
ขายเขาอันที่เขาเหมามานั่นเหรอ
ใช่ครับอันนั้นคือขายนะครับ ไม่ได้กินฟรีนะครับ
คุณตาก็มานั่งเล่นดูกันคุยกันครับ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศร้านกว้างๆนะ เนี่ย นิ่งแล้วฮะ นิ่งแล้ว สองเชือกนี้นิ่งแล้ว เอ้า มาได้ใส่ อ๋อ มาเลี้ยงสร้างเลยด้วยดิ ฮะ มาเหลืออีก8ถ้วยไม่กี่ละ ดูนะครับบัวบานชื่น กินแล้วก็นิ่งกันผมรู้สึกว่า FC สังเกตไหมพวกเหล็กพวกอะไรช้างก็จะเอามายืนเล่นนั่นยืนเล่นนี่ใช่ไหม เอาชื่นนะ เอาไอ้ชื่น ก็จะมายืนเล่นกันเล่นนั่นเล่นนี่กันนะเนี่ย พยายามจะไปหยอกกันนะสองเชือกนี้ อีก10 ปีโตทันกันแน่บัวแซงแน่ครับ วิดีโอนี้ผมถ่ายไว้นะครับเพราะว่าผมจะใช้ เวลาในการไป เอาพันหญ้าอยู่ที่โกสุมสารคาม พาคุณพ่อไปเอานะครับ เลยถ่ายคลิปไว้ ให้น้องเบสตัดวันหนึ่ง นี่ฮะ ครบแก๊งเขาเลยพ่อแม่ลูก
<laughs> หอมนี่ดูกล้องดูกล้องดูกล้อง
จังได้หลัวมากน่ารักจังเลย
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะยัง
ยิ้มแค่นั้นนี
สวัสดีค่ะเดี๋ยวพ่อไป่อาบน้ำ
แม่กับบ่ปั้นได้ลูกออกมาคือไป
เยอะ
นั่นมันสิว่าเมฆทางบ้านอีกแล้ว
เยอะ